สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย มื้อนี้นวลพารวยก็มาที่วัดหน้าเพิ่นค่ะ มากราบนมัสการพระอาจารย์ พระอาจารย์เพิ่นก็สิมีแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็มี ปู่ผู้หนึ่งเพิ่น มาบวชใหม่เนาะค่ะ ได้ยินว่าเพิ่นเจอดี เพิ่นเจออีหยังเดี๋ยวไปกราบนมัสการปู่เดี๋ยวปู่สิเล่าให้ฟังเนาะค่ะ แล้วก็ฟังตัวเลขแนวทางนำพระอาจารย์นำเนาะค่ะ ไผ่สีทองเด้อค่ะ โอ้ เดี๋ยวไปกราบนมัสการหลวงปู่กับพระอาจารย์นำกันเด้อค่ะ ว่าเพิ่นมีแนวทาง อีหยังสิเว้าให้ฟังก็ไปฟังพระอาจารย์เว้านำกันค่ะ
กราบนมัสการเจ้าค่
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการ
ะ
เอาสาธุสาธุ
เจ้าค่ะ
ครับหลวงปู่หลวงตา
เอาปู่เว้าเรื่องเห็นเรื่องเป็นใดเป็นมาสู่ เอฟ ซี กับ YouTube เพิ่นฟังบัด
ปู่เห็นอีหยังจ้ะ
นี่แหละผมก็มาบวชอยู่นี่แหละครับ บวชได้สามคืนสี่คืนแล้วบัดนี้มาฝัน
เออ
ว่านอนอยู่นี่ละ
ค่ะ
คือมีคนมาเฮ็ดกุฏพังลง
ครับ
พังบึ้มลงแต่ฮอดเพื่อนนี่ละ
ฝันบ่ปู่
คัน
ครับฝัน
นิมนต์เว้า
บัดนี้
แห้งๆเนี่ยจ้ะ
อืม
ก็เบิดแห้งแล้วครับ
บ่แห้งละ
มันบ่เข้าได้ช่วงของโอปอมาบ่เข้าผมเปิดฟังแล้ว
เออ
นิมนต์เว้าดังๆแน่เจ้าค่ะ
ยับเข้ามาใกล้ๆ
แล้วก็มาก็ฝัน คือจังมีคนมาเฮ็ดหม่องนอนอยู่นี่สุดลงฮอดพื้น
ค่ะ
ก็เลยปอนข้อออกไปทางนั้นไปส่องเบิ่งก็เห็นหน้าผู้ชาย หน้าผู้ชาย
ใส่สูทลายว่าซั่นเนาะว่า
ใส่ชุดสีลายๆเห็นแต่เสียดอกส่งบ่เห็น
จ้า
ก็เลยอวยหน้าหนีก็บ่เว้าหยังกับผมดอกก็อวยหน้าหนี อวยแล้วคือสิไปจูงเอารถมอไซค์ทั้งขี่แล่นทั้งขี่ย่างแต่ว่าบ่บ่ขี่ ผมก็เลยว่าเอิ้นโยมนาคนี่ล่ะเอิ้นโยมนาค รัดซอยแหน่มันเห็นโตแล้วมานี่ละ
ค่ะ
ผมก็เลยว่า ไปไสบ่ได้ดอกเห็นแล้วสิโทรศัพท์ลัดไว้ผมเลยว่าจั่งซี้ผมเลยสะเดิดฮ้องอะโหลจั่งซี้พ่อครูสิได้ยินที่ผมฮ้องแรง
ครับ
ค่ะ
ฮ้องอะโหล ลัดซอยแหน่ว่าจั่งซี้ ผมเอิ้นเอิ้นลัดว่าเฮ็ดให้ตื่นขวัญซื่อๆดอก แต่ว่าเสียงบ่เรื่องตึงตั้งที่แรกผมก็ตื่นอยู่
อืม ค่ะ
ตื่นในความฝันนั่นล่ะตื่นยุบจั่งซี้มาบวชใหม่จิตยังบ่ได้เที่ยงได้นั่นปานใด
เราว่าเราห้องเราห้องบักแห้งอยู่แล้วว่า
ฮ้องบักแฮงว่าพ่อครูสิได้ยินนำพุ่นล่ะยามมื้อเช้าไปบิณฑบาตก็เลยสอนสู่พ่อครูฟัง
ครับ
เพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังเนี่ยย่างมาเล่นนำเพิ่น
ก็เลยว่าเจ้าภูมิเพิ่นมาหาซื่อติว่าซั่น
อืม
อืม
มาเพิ่นก็บ่ว่าหยังดอกบ่ให้เลขเพิ่นก็ว่าสิมาให้นั่นล่ะแต่ว่าไปเข้าฝันพระครูว่าจิตบ่ถึง
อืม ขึ้น ขึ้นต่อ
อืม
ผมก็ได้คืนต่อมาก็ไปพุ่น
ขึ้นต่อมา
ค่ะ
จิตเราบ่ทันได้ถึงว่าซั่นว่าสิมาให้เลขเราให้เราบอกว่าให้เราเป็นผู้ให้อั่นมาบวชใหม่คือสิได้เอาเลขให้ได้อยู่
อืมผมก็อธิษฐานว่าสิมาสร้างศาลาสร้างหยังนี่ล่ะ
พอได้พาเฮ็ดเงินมาเฮ็ดมาสร้างว่าซั่น
ค่ะ
มาเห็นมัน
เออเพิ่นก็อธิษฐานไว้อยู่ปู่เพิ่นก็เว้าสู่ฟังอยู่แต่ว่าบัดนี้จิตเพิ่นบ่ถึงเพิ่นสะเดิดก่อนเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเพิ่นฝันเห็นแล้วเพิ่นสะเดิดก่อนนะ
โอ้เพิ่นยังบ่ทันได้รับเนาะ
ค่ะ
ครับเพิ่นสะเดิดก่อน
ที่ ที่จริงเพิ่นก็สิมาให้โชคนั่นล่ะ
อืม สิว่าย้านก็บ่แม่นนะ
ครับ
อืม
สะเดิดก่อนจิตบ่ทันได้นิ่งเนาะอยู่ไปเรื่อยๆจิตก็สินิ่งดอกเนาะแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าเพิ่นนั่นผมฝันไปหาอั่นฝันนี่ฝันว่าเพิ่นก็เว้าสู่ฟังว่าจั่งซี้ล่ะว่าปู่จิตบ่ทันได้อั่นผู้บวชใหม่จิตบ่ทันได้นิ่งอยากให้เลาอยู่
ค่ะ
อืมเอามันเอาบ่ให้เลาบ่ทันได้ได้ว่าซั่น
โอ้เพิ่นไปเข้าฝันนั่นปู่อีกบ่ครับ
ก็เลย อืมก็เลยครับก็เลยมาหาหลวงมาหายาคูนี่ล่ะว่าซั่น
อืม
มาหาก็ใส่ชุดลายคือเพิ่นว่านั่นล่ะมาหาก็ได้
ก็คืนต่อ
พระอาจารย์ฟัน
อืม
อืม
ต่อเนื่องกันล่ะครับ ผมฝันแล้วคืนนี้ก็คืนรุ่นไป
อืม ครับ
โอ้ไปหา
หาพระครู
บัดนี้ก็
ไปหาอาจารย์อีกติ
ครับบัดนี้ก็ เอามือมาอั่นเพิ่นก็เลยเดมือมาเอาเบิ่งเบิ่งมือเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
แดงจึ่งครึ่งอยู่อยู่มือเพิ่นแดงจึ่งครึ่งอยู่บัดนี้ผมก็เลยฝันผมก็เลยบัดนี้ผมก็เลยเขียนไว้มือใหม่ผมก็เลยมาเสี่ยงเมื่อคืนนี่บ่ผมเสี่ยงเออนี่ผมเลยมานั่งในรถพุ่นนี่เขียนเสี่ยงเมื่อคืนนี่
อืม
<laughs> ก็เลยว่าฝันว่าเขาสิเอานักโทษมาประหาร
อืม
พวกเจ้าไปบิณฑบาตไปบิณฑบาตย่างไปฮอดครึ่งทางเรือนพ่อหน้าแม่วันดีนี่แต่สมัยตะกี้มันย่างเนาะเขาเจ้าหามออกมาแหมเขาเจ้าหามนักโทษออกมาว่าสิเอามาประหารนั่นผู้ชาย
ครับ
บัดผมไปบิณฑบาตผมเลยขอบิณฑบาตให้เจ้าไว้
ตั้งแดด
โสกันโดนอยู่ดิมันบัดเขาเจ้าเลยว่าโอ้อาจารย์เพิ่นอยากได้ก็ให้เพิ่นซะว่าซั่นก่อนสิให้ให้เอาไปตีจักสามบาทแน่นั่นโลกเขาสิบ่ได้ติฉินนินทาว่าซั่นมันสิบ่เป็นอั่นคนสิสิบ่เว้าพื้นโลกกันประวัติศาสตร์ว่าซั่นซุมมันนายว่าน่ะเอาไปตีสามบาทดังตุ้มตุ้มตุ้มป๊าดเดี๋ยวมันก็ตีแห้งน่ะผมว่า
อืม
บัดนี้ตีได้แล้วเพิ่นเอามาให้ผมบัดนี้นี่ล่ะอาจารย์เอาไปบอกไปสอนเอาเด้อว่าซั่นทางหลวงเขาสั่งสอนแล้วบ่เป็นหยังดอกว่าซั่นนักโทษ <laughs> นักโทษแต่ว่าเลขตัวเสี่ยงมันเลขตัวนี้บัดนี้เลขตัวเสี่ยงเลขตัวผู้มัดเพิ่นบอกอืมอืมเลขตัวนี้นี่แหละผมลุกมาเขียนยามคืนตัวหนังสือยามคืนมาก่อน
ค่ะ
อืมเลขตัวผู้มัดเพิ่นบอกเลขตัวนี้
โอ้ เจ็ดสามแปด
ครับ
บน
แต่ว่าตัวล่างตัวล่างนี่เพิ่นบ่ได้เขียนล่างเด้เพิ่นเพิ่นสิจุดไว้แต่เป็นแปดสี่
โอ้ ตั้งเอาลงมาซื้อมันบ่ครับ
โอ้เพิ่นจุด
ตั้งลงล่างไว้ซื่อๆนี่แต่ว่าผู้เพิ่นสิเอามาให้เพิ่นสิเอามาให้ผู้พี่
ครับความหมาย
แต่ผู้พี่เอาบ่ทันได้ได้ความหมาย
ค่ะ
<laughs> เราย้านก่อนเรา
จิต จิตบ่อันท่านได้อัน
สิสะเดิดก่อน ครับอืมครับ
ครับ
ค่ะ
จิตเราบ่ทันนิ่ง
แต่ว่าเขาเอานักโทษให้บิณฑบาตได้มันสิบ่อยู่หรอบ่แนวทางสิบ่อยู่หรอบ่ผมว่า
ค่ะ
โอ้ยงวดก่อนก็เหยียบถือที่ละงวดวังผ่านมานี่แม่นบ่
<laughs> อย่าแต้ม
เผาขน
บนแต้มหนึ่งล่างแต้มหนึ่ง
เฉียดเผาขนเนาะ
ครับอย่างละแต้ม
เสียดเสียดงวดนี้ตื้ม
อืม
อย่าให้เสียดเด้อปู่เอ้ยบาดนี้คันซั่นบ่ได้เฮ็ดได้
เจ็ดสามแปด
อืม
สร้างแท้ล่ะ
คันอยากเฮ็ดอยากสร้างก็ให้
เพิ่นว่าอั่น
ตรงตรง
ได้ดอกก็มันสิบ่ได้เฮ็ดให้สร้าง
คันสิเฮ็ดสิสร้างศาลาต่อก็เบิ่งมือเด้อว่าซั่นเอามือให้เบิ่ง
ที่
ครับมือให้เบิ่งบ่ได้เขียนเด้อมือให้เบิ่งเลยมันอยู่ฝ่ามือเลย
อืม
อยู่ฝ่ามือเลยแม่นบ่
แดงจึ่งครึ่งติ
แดงจึ้งๆฟ้าวสะเดือดลุกมาเขียนไว้
ครับ
<laughs> มันสิลืมก่อน
โอ้
อืมก็เป็นดีอยู่ผมว่าเนาะ
ครับ
อืมเพิ่นอยากให้อยู่แต่ว่าเราสิเอาได้บ่ล่ะ <laughs>
โอ้ยก็ให้ได้
คือ
ได้
ตัว
จั่งเกคือจั่งเก้ตู่ว่าซื้อคันสิหาแนวทางก็หาให้มันเป็นเพิ่นว่า
ตัว
ครับ
บ่ได้จั่งใดปู่ให้ตรงๆก็ได้เท่านั้นตัวเนาะ
อืม แม่นอยู่
จ้า แต่ว่าก็อย่าเฮ็ดให้เป็นปัญหา
แต่ว่า เออ แต่ว่ามันก็เสียไปเสียมากับเลขปู่อยู่เดะอืมเลขแมวน้อยพันตัวนี้เลขแมวน้อยบาดนี้เลขแมวน้อยขี้ดื้อข้อยนี่ตรงกันกับเลขเพิ่นเหวดินแดงนี่
โอ้ยแม่แมวน้อยขี้ดื้อ
เออแมวน้อยขี้ดื้อข้อย
แมวน้อยคาบมาติตัวนี้
ครับนี่ก็มีสองชุด
สองห้าเจ็ด
ครับสองห้า
ล่างเจ็ดศูนย์
ครับแมวน้อยมันดื้อเลี้ยงมันมันก็ได้ย้อนมันงวดหนึ่งว่า <laughs> อิหยังก่ออันหกหนึ่งหนึ่งหกก็แม่นเนาะงวดหนึ่งหั้นก็เก็บได้ย้อนมันอยู่เดะแต่ว่าตัวนี้บ่ได้เสี่ยงเด้อให้เป็นแนวทางไว้พิจารณาเบิ่งดีๆ
เอาเลขแมวอีกบ่
เลขแมวบ่ได้เสี่ยง
เลขแมว
แต่ว่าเลขแมวบ่ได้เสี่ยงให้เป็นแนวทางไว้
อาจารย์เพิ่นบ่ทันได้เสี่ยงเลขแมว
อืม เออให้เป็นแนวทางไว้
เลขแมว
บ่ทันได้เสี่ยงแต่เก็บไว้ซื่อเนาะอาจารย์เนาะ
มันเรียงคืนมันเรียงคืน
โอ้มันเลี้ยงขึ้น
อืมมันคืนเสี่ยงตัวนี้เสี่ยงตัวตัวของวัด
อืม
ของปู่นี่ก่อนแต่ว่าปู่เพิ่นก็ฝันดีเดะนั่นเขาเลาบ่ทันได้ได้ซื่อๆอืมเลายังว่าฝันว่าเขาไปเอาหมูน้อยมาเฮ็ดสองตัวเมื่อคืนนี่เลาว่า
เออเมื่อคืนนี่ฝันว่าเขาบอกไปเอาหมูไปเฮ็ดแนวว่าซั่น
เออ <laughs> หมูสองตัว
โอ้ยคันหมูเป็นบ่เฮ็ดเด้เพราะว่าอยู่ในผ้าแล้วจังซั่น
ครับ
อืม
ก็เลยว่าผมเลยย่างไปหมูมันตายแล้วก็เลยจับเอาขามันขึ้นไปเออเดี๋ยวสิไปหาให้ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเฮ็ดให้ดอก
อืม ก่อน
ผมก็เลยตีแปดสองอันโอ้สองแปด
อืม
<laughs> หมู
สองแปดหมูสองตัว
เออจักหยัง
ก่อนเลขสิออกฝันว่าเขาบอกไปเอากระแตมาเฮ็ดตั่วเนาะสองตัวบ่
หมูสองตัว ครับ
โอ้ยแม่นของเราเด้อเนาะกระแต
อืม
อันสี่บ่ตีใส่แปดแล้วมันสองตัวเด้สองกับสองอยู่แล้ว
อืม อืม
<laughs> คุณแม่ตีให้แล้ว
เออ
แต่ว่าอยากให้ย่างไปศาลาอยู่นั่นแหล้วเพราะว่าอยากให้ไปขอบุญขอบคุณซุมไปถ่ายบ่ขอบุญขอบคุณ
หนึ่งสอง
เอฟซีเนาะ
อันนี้ฝันเมื่อคืนนี้
เลขนิมิตฝันปูดงนะเพิ่นค่ะ
อืมอยากให้ไปถ่ายศาลาอยู่ เห็นแล้วดอกมันคาบกล่องไว้
ค่ะ
จะตั้งไว้ในกุฏน่ะ
เด็กแมวเนาะนี่ก็เด็กฝัน
อืม
เรียกฝันปูมาให้เบิ่งเออ
เอออันนี้เลขฝันนี่เลขฝันเลขนิมิต
เลขนิมิตฝัน
เด็กนิมิต
อืมอ่า
ที่แรกสิมาให้ปู่ผู้บวชใหม่
ครับ
พุ่มเพิ่น
ครับว่าจิตเราบ่ทันได้แข็ง
ค่ะ
เรายังเป็นตื่นๆอยู่ว่าซั่น
อืม
เราก็ว่า
ก็เป็นรูปตื่นนี่นี่ล่ะเมื่อนั้นมันเริ่มเพิ่มพร่ำเนาะจักเป็นหยังก็เลยกุดจุดพังบึ้มลง
เออ กุดกับพังพวกกุดเนาะเราว่ามื้อเขา
โอ
ลงฮอด้พื้นพุ่น
มาเฮ็ด
พังในฝัน
ค่ะ
พังในฝัน
พังในฝันครับ แต่ว่าเทิงข้างบ่เป็นหยังลงแต่โตหม้องนอนน่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ในฝัน ผมก็เลยส่องหน้าไปส่องเบิ่งสิเห็นหน้าผู้ชาย
อืม
แล้วก็พอเห็นกันกับผมแล้วก็อวยหันหลังให้โลดก็บ่ว่าหยังบ่ว่าจั่งใด
ค่ะ
เพิ่นก็สิมา
บ่ว่าจั่งใด
เอาเลขโทรผู้ใดสิเอาใส่เป็นแนะนำเขาเจ้า
ให้แต่ว่าปู่แฮ่ง
เออไป
โทรมา
รับบ่
ส่งเลย
ถามเบิ่งก็
ทันได้เนาะค่ะ
เอาใส่ให้แหน่
ครับ
เพิ่นมาส่องเบิ่งปู่บวชใหม่ติ
เลขโทร
เอาหมายเลขโทร
ก็สิเป็น
ปู่ปู่จ้าปู่บ้านใดจ้าปู่อยู่บ้านใด
ปูนะครับ
อยู่บ้านเสรีนี่ล่ะแต่ว่าไปเอาเมียอยู่บ้านน้ำรอดนาทราย
โอ้
ก็ลูกเต้าใหญ่แล้วก็เลยว่าเทิงโตก็บ่อยู่ดีสำบายแหน่ก็เลยอยากมาเข้าเพิ่งทางพระพุทธศาสนา
ค่ะ
อยากเฮ็ดอยากสร้างนำพระครูเพิ่นนี่ล่ะจั่งว่าได้มาบวชนำเพิ่น
ถ้าอ้ายก็ยังสิได้มาบวชอีกผู้หนึ่งนั่นน่ะเราป่วยบาไว้
ค่ะ
นั่นเด้ผู้ผู้พี่ชาย
นี่ล่ะคันเซาให้ ย่างว่าบัว
ครับ
ก็เฮ็ดตัวเพิ่นเอาเงินให้อะเนาะก็เลยอยากว่าให้ไปถ่ายทำแหน่จักหน่อยเพราะเขาเจ้าเห็นว่าเออเพิ่นเอาเงินมาเพิ่นเฮ็ดแล้วตัวนี่
ครับ
หามนะพากันหามนักโทษมาหามใส่แบบว่าอันนั้นแหมเสลียงเก่าอั่นคือของพระหามพระราชานั่นแหม
ครับ
แต่ว่ามันเป็นหลังคาแหลมๆนะ
อืม
เสียงเลขตัวนี้ล่ะเมื่อคืนผมว่าอยู่แล้ว
มันแสดงมาอยู่แล้วตัวนี้
แต่ว่าเขาเอานักโทษให้อยู่แหมเขาบ่ได้เอาหนีแหม
เจ็ดสามแปดนี่ติ
นี่คือเลขนิมิตของพระอาจารย์วัดดงนาเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นนิมิตได้เจ็ดสามแปดเด้อค่ะเจ็ดสามแปดล่างแปดสี่เด้อค่ะ แต่เลขแมวของพระอาจารย์ แมวดื้อเราเราเอิ่นแมวดื้อเนาะค่ะสองห้าเจ็ดค่ะสองห้าเจ็ดเลขล่างกับเจ็ดศูนย์ค่ะ นี่คือเลขอยู่ที่วัดดงนาเพิ่นสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สี่เนาะค่ะสี่กรกฎาคม เป็นเลขพระอาจารย์ค่ะคันมักคันชอบก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ พี่น้อง ซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้นเด้อค่ะคันบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขทั้งหมดนี่เป็นตัวเลขของพระอาจารย์เพิ่นนิมิตงวดที่แล้ว เพิ่นก็ ขึ้น ลงตัวเดียวค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เลขพระอาจารย์ก็น่าจับตาเบิ่งอยู่เด้อค่ะ เลขความฝันของเพิ่นเนาะ ค่ะสำหรับ คลิปนี้ ก็ พอแค่นี้ก่อน ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนี้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ